สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีกล่องพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษกล่องเดียวนะครับอ่ะตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะกล่องเดียวนะครับ กล่องเดียวที่มีสายออกตัวนี้ครับสองเส้นนะครับสองเส้นนะ แล้วก็ออกไปที่โทรศัพท์ Gen ทู สองเครื่องสองเครื่องนะครับ เสียบที่รูหูฟังเอ่อจริงๆกล่องรุ่นเนี้ยนะครับ ผมได้เคยลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้คือว่า ผมจะทำนะครับเอา Zello ในฝั่งนี้เป็น Zello นะครับ ฝั่งนี้เป็น ที เอส สาม ให้มันสามารถเชื่อมต่อคุยกันได้นะครับนะครับฟังกันดีนะครับ ให้ Zello และ ที เอส สาม เชื่อมต่อคุยกันได้ ที เอส สาม คุยกับ Zello Zello คุยกับ ที เอส สาม นะครับนะครับ แล้วก็สามารถส่งไปจากวิทยุออกไปที่ความถี่วิทยุที่เป็นตัวนี้นะครับตัวข้างนอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าผมทำยังไงนะครับ ให้มันสามารถเชื่อมต่อคุยกันได้นะครับ แล้วก็ส่งจากวิทยุมาคุยได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ากล่องรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ไม่ไม่พิเศษหรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำออกมาขายนะครับสำหรับคนที่มีแอปทั้ง Zello และ ที เอส สาม ที่ใช้งานอยู่นะครับ ที่ใช้งานอยู่แล้วอยากให้สองแอปนี้มันมาพูดคุยกันได้นะครับ ให้มันมาพูดคุยกันได้นะ นะครับ แล้วก็สามารถส่งออกที่วิทยุด้วยนะครับ หรือส่งจากวิทยุมา Zello ก็ได้ยิน ที เอส สาม ก็ได้ยินนะครับ ผมนะครับจะมาบอกนะครับเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อลิงก์นะครับ ของกล่องรุ่นพิเศษกล่องรุ่นนี้รุ่นนี้จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ จะใหญ่กว่าเดิมนะ จะใหญ่กว่าเดิมนะคือทั้งสองทั้งกล่องใหญ่ตัวนี้นะครับ ทั้งในกล่องเนี้ยผู้ผิดครับ ทั้งในกล่องตัวเนี้ย ผมเอาวงจรเข้าไปรวมกันอยู่นะครับ ก็เลยสามารถจะเชื่อมต่อกล่องลิงก์กันได้นะครับนะอ่าถ้าใครที่ติดตามผมตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำในการเชื่อมต่อระหว่าง ที เอส สาม กับ Zello นะครับนะก็ มาดูนะครับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เอากล่องมารวมกันนะครับ อันนี้ก็คือมีคนสั่งผมมานะครับ เป็นหลวงพี่ ของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับ เอฟ อี หนึ่งหนึ่งหก นะครับ สั่งมาก็คือ สองชุดนะครับ ให้ลิงก์หากันนะครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่ง ในกลุ่มของของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับ พี เอฟ อี หนึ่งร้อย สั่งมาสามตัวเลยนะครับ ให้อยู่ในกล่องเดียวกัน และลิงก์หากันทั้ง ที เอส สาม และ Zello อีกตัวหนึ่งก็ไว้ฟังกู้ภัยต่างหากนะ คือแปลว่ากล่องเดียวมีทั้งหมดมีชุดลิงก์อยู่ประมาณสามชุด นะครับ อย่างของหลวงพี่นี่ครับ วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยในคลิปนี้ เป็นอ่าสองชุดลิงก์อยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ ระหว่าง Zello ที่สามคุยได้ แล้วก็วิทยุส่งเข้ามาได้ด้วย แล้วแถมสามารถส่งกระจายความถี่ออกไปที่วิทยุด้วยนะครับนะ ผมอาจจะพูดติดพูดขัดนะครับ ช่วงนี้นอนดึกทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เนี่ยโห คนสั่งของมาทุกวันเลยทำไม่ทันเลยนะครับนะบอกถึงว่าบางคนก็มาบอกพี่ โอนเงินมาวันนี้พรุ่งนี้ถามแล้วพี่กล่องผมเสร็จยังครับ ต้องบอกก่อนนะว่า ผม ไม่ได้มีเวลาทำขนาดนั้น นะครับผมเคยบอกแล้วหลายคลิปแล้วนะครับบางทีท่านนะไปดูจากคลิปเก่ามาแล้วท่านโอนตังมาปุ๊บท่านบอกพรุ่งนี้เสร็จหรือยังโอ้โหมันทำไม่ได้ครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมใช้เวลาทำหนึ่งถึงสามวันนะผมจะจะบอก <coughs> ตอนนี้เลยนะครับว่าไอ้กล่องไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่เนี่ย ผมใช้เวลาทำหนึ่งถึงสามวัน นะครับส่วนไซส์ใหญ่เนี่ยผมทำเนี่ย แค่สองชุดลิงก์กับหากันเนี่ยคือหนึ่งอาทิตย์ คิดดูดิครับว่า ผมอะต้องใช้เวลาทำขนาดไหนเพื่อให้มันงานมันออกมาดีที่สุด แล้วผมก็มีงานประจำอยู่แล้วงานประจำผมคือผมอะมีกิจการส่วนตัวนะครับผมก็ออกไปนู่นไปนี่จะกลับมาทำก็เป็นช่วงค่ำนะครับเวลาท่านโอนตังมาแล้วนะครับรบกวนนิดหนึ่งนะครับนะถ้าใครได้ยินคลิปนี้ของผมนะรบกวนนิดนึงนะครับว่าให้เวลาผมทำบ้างคือผมไม่มีสต็อกของนะผมบอกเลยว่าผมไม่มีสต็อกผมไม่ทำทิ้งไว้ผมทำสดๆใหม่ๆมันขายหมูขายเนื้อครับ สดๆใหม่ๆเลย ไม่ใช่ว่าถึงเวลาสั่งปุ๊บผมจะมีของไหม้ครับเพราะผมไม่ทำสต็อกไว้แน่นอนครับผมจะทำเมื่อต่อเมื่อท่านสั่งมาเพราะผมก็ไม่รู้ว่าท่านจะต้องการตามที่ผมต้องการหรือเปล่าเพราะผมทำกล่องใหญ่ทิ้งไว้ท่านไปเอากล่องเล็กผมทำกล่องเล็กท่านไปเอากล่องกลางเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ครับก็เลยต้องก็ต้องต้องรอครับหนึ่งถึงสามวันนะสำหรับกล่องไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ปกติเนี่ยแต่ถ้าเป็นไซส์แบบเนี้ยที่ออกชุดลิงก์ได้ระหว่าง Zello กับ ที สามนะหนึ่งอาทิตย์ครับต้องรอครับนะไม่ใช่ว่าโอนตังวันนี้โอ้โหพรุ่งนี้ถามแล้วพี่กล่องผมเสร็จยังโอ้โหเห็นใจคนทำหน่อยครับนะก็ขอ แน่วิดีโอนี้ขอบ่นหน่อยนะขอบ่นหน่อยสำหรับคนที่อยากได้ผมรู้ว่าท่านโอนตังมาท่านคงคิดว่าโกงผมโกงอะ ว่าเอาตังไปแล้วหายมิจฉาชีพเยอะนะครับช่วงนี้นะคือผมไม่เอาเออเขาเรียกนะ ชื่อเสียงของผมที่อยู่ใน YouTube เนี่ย แล้ว มาเสียกับไอ้เรื่องเงินไม่กี่ร้อยเนี่ยผมบอกก่อนนะผมไม่ทำ นะผมบอกก่อนผมไม่ทำนะ ถ้าไม่ต้องกลัวครับเงินไม่กี่ร้อยบาทถ้าท่านไม่พอใจท่านก็ไม่เป็นไม่ต้องสั่งผมก็ได้ ไปลองสั่งเจ้าอื่นดูเพราะเจ้าอื่นเขาก็ใช้เวลาในการทำเหมือนกันผมต้องขอบ่นหน่อยบางที โอ้สั่งวันนี้พรุ่งนี้เอาเลยอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับผมให้เวลาผมทำบ้างนะครับขอบ่นหน่อยโอเคนอกเรื่องเยอะแล้วผมบ่นเยอะแล้วโอเคเรามาทดลองกันนะครับโอเคผมต่อ Zello ไว้แล้วนะครับต่อ ที สาม ไว้แล้วนะครับแล้วก็ชุดเนี้ยคู่เนี้ยจะเป็นของ Zello และวิทยุนะครับ Zello และวิทยุชุดนี้เป็น ที สาม นะครับพร้อมวิทยุนะครับ ตัวของ Zello ผมเปิดเปิดบล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับ user ผมคือ user นี้ นะครับโอเค ที สาม นะครับ ที สาม ผมก็เปิดมาแล้วครับผมเข้าไปแล้วนะสำหรับคู่กันนะครับนะ ชุดนี้นะครับเปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับ Zello นะ Zello ชุดนี้นะครับเปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับ วิทยุความถี่ช่องห้าสิบแปดเปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่า ที สามนะครับเข้าห้อง ที สามเรียบร้อยเปิดบล็อกเปิดบล็อกของ ที สามเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อกับวิทยุเครื่องนี้ นะครับช่องเดียวกันกับช่องห้าแปดตรงนี้นะของ Zello นะ โอเค เอางี้ผมขออธิบายอีกรอบหนึ่ง ใครจะว่าผมพูดเยอะผมไม่สนใจหรอกเพราะผมขออธิบายเยอะๆเพราะบางคนเนี่ย บอกเลยว่าขนาดผมอธิบายเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะนะยังไม่เข้าใจเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ไม่มีความรู้เรื่องนี้จริงๆสำหรับคนที่มีความรู้แล้วน่ะรบกวนทนฟังผมนิดหนึ่งนะครับทนฟังผมนิดหนึ่งนะครับว่าผมจะอธิบายให้สำหรับคนที่เขาไม่ค่อยรู้จริงๆนะครับโอเค อ่ามาเริ่มต้นกันใหม่นะอธิบายเมื่อกี้นะถ้าใครคิดว่าเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับคนไม่เข้าใจนะอ่ากล่องนี้ครับกล่องนี้นะ สามารถจะออกได้สองชุด แต่ออกได้สองชุดเนี่ยในกล่องเดียวกันเนี่ยก็คือเชื่อมต่อระหว่าง Zello กับ ที เอส สาม ที เอส สาม คุยกับ Zello Zello คุยกับ ที เอส สาม ชุดนี้ชุดนี้นะครับชุดนี้นะอ่า Gen ทู กับวิทยุชุดนี้เป็นของข้างนี้ Gen ทู กับวิทยุเป็นของข้างนี้นี่คือ Zello นะครับชุด Zello นะชุด Zello ก็คือสายออกมานี่นี่สายมานี่ครับเข้านี่แล้วก็สายวิทยุไปเข้าเครื่องนี้ช่องห้าสิบแปดเปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับของ ที เอส สาม ชุดนี้นะนะสายเนี่ยสายออกมาจากเนี้ยกล่องเนี่ยเข้านี่ปุ๊บแล้วก็วิทยุออกไปนี่ก็คือช่องห้าสิบแปดเปิดบล็อกเรียบร้อยก็คือของคู่ของ ที เอส สาม ที เอส สาม ต้องเปิดบล็อกเนี่ยนะ โอเคนี่คือระบบของมันที่มันจะคุยกันเชื่อมต่อบล็อกผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับก็คือว่า ถ้าผมกดคีย์นะครับผมกดคีย์จากตัวนี้โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ Zello เสร็จปุ๊บผมกดคีย์ปุ๊บ user นี้กับ user นี้มันเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับผมกดคีย์ปุ๊บ อ่ากดคีย์ไปปุ๊บสีแดงสีเขียวเสียงไปที่ตัว user นี้เตะวอล์กเรียบร้อยเสร็จปุ๊บไปกดคีย์ที่วิทยุสื่อสารนะครับไปกดคีย์วิทยุสื่อสารข้างนี้นะเสียงจาก Zello เครื่องนี้นะครับที่เปิดบล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปกดคีย์ที่วิทยุสื่อสารเครื่องนี้นะครับ นะเครื่องนี้นะครับแล้วเครื่องนี้กดคีย์เสร็จตรงนี้เป็นสีแดงนะกดคีย์ตรงนี้เป็นสีแดงนะกดคีย์เสร็จปุ๊บ กดคีย์ส่งออกไอ้ตรงเนี้ยมันช่องเดียวกันเนี่ยช่องเดียวกันปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็เป็นภาครับเป็นสีเหลืองกดคีย์ตรงนี้กดคีย์มาตรงนี้รับเสร็จปุ๊บเสียงวิ่งเข้ามาปุ๊บมาเข้าที ที เอส สาม ที เอส สาม มาไงต่อเสียงจาก ที เอส สาม เข้ามาเสร็จปุ๊บก็มาเข้าที่โทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องนี้ก็ได้ยินอ่าเครื่องนี้ยินนะนี่ครบวงจรนะอ่าขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวคนไม่เข้าใจกดจาก Zello ตึ้งนะครับเข้า Zello เครื่องนี้นะครับ อ่าเสียงวิ่งเข้าที่วิทยุสื่อสารนะครับ ก่อนนะเดี๋ยวดับเสียงวิ่งเข้าที่วิทยุสื่อสารนะครับสื่อสารเครื่องนี้นะเครื่องนี้กดคีย์มาหาเครื่องนี้เครื่องนี้รับสัญญาณเสียงปุ๊บจากกดจากคนนี้ส่งมาปุ๊บเข้านี่ปุ๊บวิ่งมาเข้าที่ ที เอส สาม ที เอส สาม ก็ส่งมาหาเครื่องนี้นะครับโอเคเรามาคู่ถึง ที เอส สาม บ้าง ที เอส สาม กดคีย์ถ้าผมกดปุ่มตัวนี้นะ กดปุ่มที่ปุ่มนี้ตึ้งนะครับกดปุ่มปุ๊บ มันจะไปเข้าที่ ที เอส สาม เครื่องนี้นะครับเพราะอยู่ในห้องเดียวกันนะครับและเสียงมันก็จะไป เข้าตรงนี้ตรงนี้ก็จะเตะคีย์นะวิทยุเครื่องนี้ก็จะกดส่งออกนะส่งออกปุ๊บมาหาเครื่องนี้เครื่องนี้รับเสร็จปุ๊บเสียงก็จะมาเข้า Zello Zello ก็จะมาเข้าเครื่องนี้ครับที่ Gen หนึ่งนะครับมันจะวน loop กันประมาณนี้นะครับนะโอเคนะเข้าใจนะไม่ลืมนะ โอเคนะเดี๋ยวผมสลับก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ขอพูดเยอะใครจะบ่นใน YouTube ผมก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความ ความมั่นใจของคนที่รับกล่องผมไปจะได้เข้าใจกันแบบท่วนทีกดคีย์ Zello เปิดก่อน Zello ก่อน กดคีย์นะกดตึ้งนะครับกดคีย์นี้นะกดตึ้งปุ๊บกดแดงตัวนี้แดงปุ๊บไปเขียวที่ Gen สอง Gen สองก็ส่งเสียงไปเข้ากล่องเสร็จปุ๊บมาออกลิงก์ไอชุดลิงก์ชุดลิงก์ไอชุดลิงก์เสร็จปุ๊บมันเข้าวิทยุวิทยุ รับเสียงมากดคีย์ออกส่งไปหาตัวนี้นะครับตัวนี้รับเสียงมาก็กดมาปุ๊บเข้าเข้าเสียงก็สัญญาก็เข้ากล่องปุ๊บออกมาสายที่หูฟังปุ๊บมาเข้าที่ ที เอส สาม ที เอส สาม เครื่องนี้ก็รับนะครับอ้าวย้อนอีกทีหนึ่งนะครับกดจากเซลจากตรงนี้นะกดจากนี้นะ กดจาก ที เอส สาม ตึ้งปุ๊บไปเข้า ที เอส สาม ตัวนี้นะครับตึ้งเลยนะครับเข้าเสร็จปุ๊บเสียงก็วิ่งมาเสร็จปุ๊บออกมานี่ไอ้ตัวนี้เตะคีย์กดคีย์ส่งมาหาตัวนี้เสร็จปุ๊บวิ่งมาเสร็จปุ๊บเข้าเสียงเข้ากล่องมาเข้า Zello Zello ก็มาที่ Gen หนึ่งอ่านี่คือระบบของโทรศัพท์นะครับระบบของโทรศัพท์กับ พี แอล ซี ที่คุยกันนะครับ ถ้าท่านไปต่อไม่จำเป็นต้องมี Gen สองแบบผมก็ได้นะ เป็น โทรศัพท์ธรรมดาก็ได้นะครับโทรศัพท์ธรรมดาก็ใช้ได้นะย้ำนะโทรศัพท์ธรรมดาก็ใช้ได้แต่ตอนนี้ผมใช้เครื่องประมาณสี่เครื่องนะครับผมไม่มีโทรศัพท์ถึงสี่เครื่องผมเลยเอา Gen สองนี่ผมมีสองเครื่อง Gen หนึ่งและโทรศัพท์อีกเครื่องนึงผมอัดวิดีโออยู่มาใช้เนี่ยผมต้องใช้โทรศัพท์แล้วก็ Gen สอง Gen หนึ่งทั้งหมดห้าเครื่องนะครับโอเคนี่คือหลักการของอ่า โทรศัพท์กับโทรศัพท์คุยกันระหว่างข้ามแอประหว่าง ที สาม กับ Zello โอเคมามาดูถึงวิทยุบ้างนะครับวิทยุนะครับหลักการของวิทยุนี่คืออย่างนี้ ผมกดคีย์ตึ้งนะครับผมกดคีย์เครื่องนี้นะเครื่องนี้กดคีย์เครื่องนี้ไม่ได้ต่ออะไรนะครับกดคีย์ตึ้งช่องห้าสิบแปดปุ๊บนะครับสัญญาณจะออกจากเสานะครับออกจากเสาไปไหนไปหาเครื่องนี้ไปหาเครื่องนี้เพราะตัวนี้กดส่งนะ กดส่งเครื่องนี้เป็นภาครับใช่ไหมกดส่งเสร็จปุ๊บเข้าตัวนี้เข้าสองตัวเลย เข้าพร้อมกันสองตัวเพราะส่งจากตัวนี้ช่องเดียวกันทั้งสะทั้งสามตัว กดปุ๊บกดกดกดคีย์ตึ้งเสร็จปุ๊บไปเข้าตัวนี้พร้อมกันเลยสีเขียวเอ้ยสีแดงสีเขียวครับสีเขียวนะไม่สีแดงนะรับเสร็จปุ๊บรับมันก็กระจายวิ่งเข้ามาจากสายสัญญาณเข้ากล่องปุ๊บก็ไปเข้า Zello รับสัญญาณเข้ามาเข้ากล่องปุ๊บก็ไปเข้า ที เอส สาม แล้วถามว่าเสียงมันออกมาจากไหน เสียงก็จะมาออกเข้าตรงนี้ครับ นี่ นะครับ เสียงจากวิทยุสื่อสารก็คืออ่ะฟังอ่ะเดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวงงนะครับ กดคีย์จากวิทยุสื่อสารมานะครับนะ เข้าวิทยุสื่อสารสองเครื่องปุ๊บก็กระจายสัญญาณออกมา คือมันเข้าพร้อมกันไง เพราะมันเป็นช่องวิทยุสื่อสารช่องเดียว เข้าพร้อมกันเสร็จปุ๊บก็มาเข้า ที เอส สาม ทีหนึ่งเข้า Zello คนหนึ่ง ถ้าใครมี ที เอส สาม อยู่ก็ฟัง ที เอส สาม ไป ใครที่มี Zello ก็ฟัง Zello ไป นี่คือหลักการครับ ง่ายๆเลย แล้วถามว่าถ้าผมต่อวิทยุสื่อสารอยู่เนี่ย แล้วถ้าผมมีวิทยุสื่อสารอยู่แล้วเนี่ย ผมฟังได้ไหม ไม่ว่า ไม่ว่า Zello จะกดคุยนะครับ กดคุยนะ กดคุยเครื่องนี้นะครับ ไปเข้าเครื่องนี้ ไอ้ตัวนี้กดคีย์ออก ไอ้ตัวนี้ก็ได้ยินครับ เพราะมันกดคีย์ส่ง แต่ตัวนี้มันเป็นภาครับ กดคีย์ส่ง ไอ้ตัวนี้ได้ยิน ไอ้ตัวนี้ก็คือได้รับไงครับ ก็เหมือนไปมีภาครับสองตัวไง เห็นไหมกดคีย์ส่ง ไอ้นี่รับ ไอ้นี่ก็รับ แล้วเข้า ที สาม เหมือนกันครับ ถ้าคุณมากด ที สาม ที สาม เครื่องนี้เสร็จปุ๊บนะ ที สาม มันเข้าตัวนี้เนาะ มันเข้าจากตรงนี้นะครับ แล้วมาเข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ไปเตะคีย์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ไอ้ตรงนี้รับ ไอ้ตัวนี้ก็ได้ยินเหมือนกันครับ เห็นไหมมันก็ครบวงจรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบและสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะกดสัก Zello ก่อนนะครับ แล้วผมอาจจะต้องพูดดังๆหน่อยนะครับ อ่าผมจะปิดวิทยุก่อนนะ ว่าเสียงมันจะมาจะเข้า ที สาม ที่โทรศัพท์เครื่องนี้ไหม นะครับ โอเค ผมตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยว มันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเค อ่าผมกดคีย์นะครับ นี่นะ โอเค ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ โอเค ไม่ดังเพราะอะไรไหมครับ เพราะผมไม่ได้เปิดบล็อก ที สาม ตัวนี้ ผมอัดวิดีโออยู่ไง นะครับ ผมต้องไปเปิดบล็อก ที สาม ก่อน เพราะเมื่อกี้เสียงมันสะท้อนเข้าไปนะครับ อ่า โอเค ผมเปิดติ๊กบล็อกที่ ที สาม ก่อนนะครับสักครู่นะครับ โอเค มา back กลับมาแล้ว เสียงมันดังมาก ข้อมันกล้อง ลดเสียงก่อน อ่า โอเค โอเคนะ เดี๋ยวผมทดสอบนะ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เห็นไหมครับ มาที่ตัวนี้ละ โทษ โทษทีนะว่าตอนนี้มันห้องมันกล้อง นะครับ ห้องมันกล้องมันก็เลยได้ยินนะ ผมก็ยืนไกลครับ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอเคนะครับ โอเค นะ มัน มันกล้องนะ มันกล้องนะ โอเค เดี๋ยวผมจะกดวิทยุนะครับ อ่า มาเลย ผมจะกดใหม่ อ่า ผมจะกดจากที่สามเข้า Zello นะครับ นี่นะ เดี๋ยวตั้ง Zello ก่อน เดี๋ยวนะครับ กด ที เอส สาม นะดูไกลๆนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบจากวิทยุนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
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 เห็นไหมครับ โอเคนะครับวิทยุก็ส่งเข้าได้ผมปิดก่อนนะ ไม่ต้องปิดครับเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดที่เซล กดที่โซโล่ก่อนครับ วิทยุครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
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 โอเคนะครับเข้าหมดนะ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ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 หนึ่งทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองทดสอบทดสอบหนึ่ง
ทดสอบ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 
ทดสอบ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 
โอเคนะครับนะผม ต้องตั้งหมายถึงว่าเราต้องอยู่ในห้องเนี่ยเราต้องตั้งให้มันดี เพื่อไม่ให้วอลมันบล็อกแล้วมันกระโดดไปนะครับให้เนียนที่สุดนะครับ นะพอทีสามจะวอล์กไวมากนะครับ ถ้าใช้โทรศัพท์ก็จะอีกแนวหนึ่งนะครับถ้าเอาโทรศัพท์มาต่อก็จะเนียนกว่านี้นะครับอันนี้ผมโทรศัพท์มีแค่สองเครื่องนะครับนะแล้วก็วิทยุเจนสองก็อย่างละสองเครื่องนะครับนะโอเคนะครับอ่ะนี่ครับท่านท่านที่สั่งกล่องชุดนี้มานะครับนะชุดใหญ่มานะครับหลวงพี่ที่อยู่เอ่อแถวนั้นท่าพระจันทร์นะครับก็เป็นชุดที่จะไปต่อลิงก์คุยระหว่างที่ ที เอส สาม กับ Zello นะครับผมลองแล้วนะครับผมลองแล้วว่า Gen ทู เนี่ย ผมบอกกันนะ Gen ทู เนี่ยมาต่อ Zello เนี่ยดีที่สุด ดีที่สุดนะครับในการต่อ Zello แต่ ที เอส สาม นะครับ ที่เหมาะจริงๆที่เหมาะที่สุดก็คือโทรศัพท์ ถ้าท่านมีโทรศัพท์นะครับมาต่อ ที เอส สาม นะครับจะเนียนสุดนะครับเสียงจะดีสุดเพราะโทรศัพท์กับ ที เอส สาม มันจะเข้าได้กันมากที่สุดเพราะ ที เอส สาม มันทำมา ให้ใช้กับโทรศัพท์อะครับ แล้วมันจะเนียนที่สุด แล้วมันจะดีที่สุด เสียงมันจะดีสุดตอนเนี้ย ผมต้องเอาโทรศัพท์ถ่ายด้วยไง แล้วต้องเอาโทรศัพท์ตัวนี้มาลองดูมันหลายเครื่องนะครับ แต่กล่องผมทำงานได้แน่นอน เพราะตอนนี้ในกลุ่มเพื่อนกันทุกที่เนี่ย เราก็ต่อลิงก์ระหว่างวิทยุสื่อสารจาก Zello ไปหา ที เอส สาม ที เอส สาม ไปหา Zello ใครจะกดจากวิทยุมาเราก็รับ แล้วก็ส่งไปเข้าห้อง Zello คุยห้อง ที เอส สาม ได้หรือคนจะใช้ ที เอส สาม กดมาห้อง Zello เราใช้ได้หมดครับ เรามีสถานีลิงก์อยู่สองสถานีนะครับ ที่ใครผ่านไปผ่านมาย่านบางกอกน้อยก็สามารถกดคุยได้นะครับนะ กล่องของผม มั่นใจได้เลยว่าผ่านแน่นอน เพราะเราทดลองทดสอบกันทุกวันปรับแต่ง แต่เนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมมีไม่เยอะนะครับ และอยู่ในห้องด้วยมันเสียงกล้องนะครับ ผมบอกกันนะว่าวิทยุนะครับ เอ้ยวิทเอ่อตัว Zello นะครับ ใช้ Gen ทู ในการมาทำลิงก์ Zello เนี่ยดีที่สุดนะ ผมลองมาทุกประเภทแล้ว ดีที่สุดมันวอล์กน้อย แต่ Gen ทู มาต่อ ที สาม ไม่ work ครับนะ ใช้โทรศัพท์จะดีที่สุดโทรศัพท์นะครับ ท่านมีโทรศัพท์ก็ต่อก็แปลว่าฝั่งนี้เป็น Gen ทู ฝั่งนี้เป็นโทรศัพท์แล้วก็วิทยุของท่านก็ไปหาแดงหรือดำมาก็ได้ หรือชุดนี้จะเป็นดำก็ได้ก็ท่านก็กดคีย์ท่านก็แปลว่าดำส่งเข้ามาก็คุยกับ Zello ได้ส่งกับ ที สาม ได้แปลว่าตอนนี้สถานีเครือข่ายมันครอบคลุมแล้ว ท่านสามารถ ทำเครือข่ายที่มันใหญ่กว่านี้ ไม่ว่าจะกดจากวิทยุก็เข้าสดจาก Zello ก็คุยกันวิทยุก็ได้ กดจากทีสามก็คุยจากวิทยุได้ ตอนนี้มันลิงก์หากันหมดเลย มันคุยหากันหมดเลยนะครับ ถ้าท่านคิดว่าอยากจะลองหรือมาทดสอบนะครับ เข้ามาในห้องเพื่อนกันทุกที่นะครับ พิมพ์เข้าไปในระบบ Zello ว่าเขียนว่าเอ่อไปหาห้องห้องกลุ่มนะครับ เพื่อนกันทุกที่นะครับ แล้วท่านจะรู้เลยว่าการระบบลิงก์วอล์กนะครับลิงก์วอล์กระหว่าง Zello กับทีสามทำยังไง จากวิทยุทำไงนะครับ เรามีศูนย์ข่าวบางที่เราก็ทำให้มันลิงก์เหมือนกันอีก ทุกอย่างได้ยินหมดทุกค่อยข้อความทุกถ้อยคำนะครับนะชุดนี้ก็คือชุดระหว่างอ่าสองตัวนะครับ เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งที่เป็นสามตัวเลยสามตัวคือ เอฟ อี หนึ่งร้อยเนี่ยจะไปลิงก์ระหว่าง Zello กับทีสามและอีกชุดหนึ่งเนี่ยอาจจะทำสำหรับทูก็คือเปิดปล่อยให้เป็นในความถี่เครื่องแดงนะครับ หรืออีกชุดหนึ่งอาจจะไว้สำหรับลิงก์กู้ภัยเข้าห้องเพื่อนกันทุกที่ที่เป็นศูนย์ข่าวนะครับ เราจะทำให้ครบวงจรอยู่ในกล่องเดียวกันเลยนะครับนะสำหรับที่ผู้ติดตามช่อง YouTube ผมเนี่ยวันนี้ผมอธิบายเยอะมาก เพราะคือกล่องมันใหญ่ขึ้นวงจรมันเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องกลัวนะ ท่านสั่งของมาท่านได้ของทุกคน ทุกคนนะ แต่ต้องขอประทานอภัยด้วยบางทีล่าช้าหน่อยเนื่องจากผมมีงานประจำ นะครับผมไม่ได้มานั่งทำกล่องอย่างเดียว นะครับแล้วก็ท่านโอนตังมาถ้าไม่ต้องกลัวโดนโกงครับ ผมไม่เอาชื่อเสียงผมที่สั่งสมมาปีสองปีหรือสามปีเนี่ยที่ผมขายกล่องเนี่ยผมไม่เอามาเสียแน่นอนมาทำเสียมันเสียแค่คนเดียวนะครับแต่มันเสียหายหมดเลยไม่คุ้มกันครับ ไม่คุ้มกันครับนะขนาดผมผมลืมใส่แจ็คไปตัวหนึ่งผมเนี่ยต้องรีบส่งให้เขาเลยนะครับผมไม่ทิ้งนะวิ่งไปหาซื้อที่บ้านหม้อแล้วแจ็คหาไม่ได้นะบางทีก็ต้องไปหาที่บ้านหม้อเพื่อจะมาส่งให้ลูกค้านะครับผมไม่ทิ้งลูกค้านะมีคือท่านบางคนก็ช่วยรบกวนไปดู YouTube เยอะๆนะครับบางทีต่อไม่ได้ก็โทรหาโอเคมันบางทีก็ คือถ้าผมมีเวลาผมก็จะตอบให้แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงก็ต้องขออภัยด้วยผมอาจจะไม่ได้อ่านไลน์นะผมมีงานของผมด้วยไงผมไม่ได้ทำแบบกล่องเดียวนะครับก็วันนี้ก็มาคุยเรื่องกล่องลิงก์ระหว่าง Zello กับ ที สาม นะครับแล้วก็วิทยุเข้า Zello ที สาม ด้วยได้พร้อมกันในชุดเดียวกันนะครับนะใครที่สนใจกล่องชุดนี้นะครับก็ สั่งเข้ามาแล้วก็เวลาสั่งเข้ามาแล้วนะครับรบกวนนะครับ ชื่อ ที่อยู่ หมู่บ้านตำบล อำเภอเลขที่บ้านเบอร์โทรศัพท์รบกวนขอครบหน่อยบางทีตัวผมเองอ่ะก็ไม่มีเวลาเช็คมากมายเพราะท่านสั่งมาท่านถามจนจนเยอะแล้วท่านส่งมาบางทีผมก็ไม่ดูว่าตำบลถูกไหมตำบลขึ้นไหมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไหมนะครับรบกวนใส่กรอกมาให้ครบถ้วนหน่อยเพราะเวลาผมมาคีย์คือผมเปิดร้านรับส่งพัสดุเองเวลาผมคีย์งานผมรู้เลยเอ้ยแม่งไม่มีตำบลนี่หว่าไม่มีตำบลถ้าผมก็ต้องโทรไปหาท่านถ้าท่านไม่รับขึ้นมาเนี่ยของท่านจะส่งช้าทันทีเลยนะผมบอกเลยว่าให้ท่านให้ท่านเอ่อเช็คเรื่องระบบเรื่องของการจัดส่งที่อยู่ของท่านอ่ะให้ครบครับไม่ว่าจะหมู่ที่ไหนที่ทำงงทำงานนะนะแล้วก็ใครสนใจกล่องลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ไว้นะนะครับเบอร์ผมนะเบอร์เป็นเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หกนะครับโอเคทดฟังอีกทีนะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หกนะครับนะใครที่สนยังสนใจกล่องชุดเล็กอยู่ก็ไม่เป็นไรครับสั่งเข้ามาได้ผมยังทำอยู่ชุดกลางผมก็ยังทำอยู่นะครับชุดใหญ่ผมก็ยังทำอยู่นะครับถ้าสงสงสัยตรงไหนว่าชุดกลางชุดใหญ่มันเป็นยังไงนะครับลงไปดูย้อนดู YouTube เก่าๆนะครับแต่นี่เป็นกล่องรุ่นใหม่นะที่ผมทำมานะคือให้สองแอปคุยกันได้หรือท่านจะไปต่อชุดของท่านก็ได้นะไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะท่านจะไปต่อใช้เองก็ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นต้องลิงก์ก็ได้นะแต่จริงๆอ่ะผมจุดประสงค์คืออยากให้ Zello กับ ที เอส สามมันคุยกันได้แล้ววิทยุก็เข้าได้ด้วยนะครับจะได้ครบวงจรไม่ต้องไปสั่งที่ไหนละกล่องเดียวนี่ครบครบเบ็ดเสร็จจบทีเดียวนะครับโอเควันนี้ก็พูดเยอะแล้วนะครับโอ้ยตั้งยี่สิบสี่นาทีนะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอใหม่ๆวงจรใหม่ๆผมก็จะมาลง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดแชร์นะเพิ่มผู้ติดตามให้ผมหน่อยนะครับนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับส่วนคอมเมนต์นะครับ สำหรับท่านที่มาแรงๆนะผมผมก็ไม่ยามไม่ยามจะตอบพยายามจะไม่ตอบนะครับ เพราะบางคนก็เก่งแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากไปเถียงท่านนะครับ แต่ท่านบางท่านเขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับบางบางท่านก็ไม่รู้จริงผมก็เลยต้องอธิบายเยอะพูดวนไปวนมาเยอะเนี่ยคืออยากให้เข้าใจบางทีอธิบายเยอะยังไม่เข้าใจเลยครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนะครับโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามรับชมในช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่นะครับ กล่องลิงก์ก็ไมโซโล่ของผมนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ